การดูหมอดูนั้น พระองค์จัดอยู่ในกลุ่มของเดรัจฉานวิชา กลุ่มของมิจฉาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตที่ผิด ตรัสสอนภิกษุไว้ในเรื่องของสัมปันนศีลา และก็ตรัสว่าตถาคตไม่กระทำซึ่งสิ่งเหล่านี้แล้ว และก็ตรัสว่าผู้ที่ยังกระทำเดรัจฉานวิชาหรือมีมิจฉาอาชีวะอยู่นั้นนะยังเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ ทำสามอย่างที่จะแวดล้อมเขาคือหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ สอง มิจฉาวายามะ สาม มิจฉาสติ นี่คือมิจฉาสามอย่างที่กำลังแวดล้อมบุคคลนั้นอยู่นะ และคติที่ไปของผู้ที่ยังมีมิจฉาทิฏฐิ พระองค์บอกมีสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานนะดังนั้นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิก็ไม่อาจจะบรรลุถึงความเป็นอริยบุคคล ขั้นโสดาบันเบื้องต้นได้